นี่เราก็จะยกหม้อตุ๋นลงก่อนค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะตั้งหม้อนึ่งค่ะ นี่ค่ะ จะนึ่งเผือก <laughs> อาหารคนแก่ <laughs> กินของหวานไม่ค่อยได้ นึ่งแล้วก็เอาน้ำ พอเขาสุกแล้วก็เอาน้ำเกลือราดราดราด เดี๋ยวไปหาฝามาปิดก่อน เติมฟืนค่ะ อบอุ่นค่ะเพื่อนๆ ปิดไว้ก่อน มีทั้งไฟ มีทั้งแดดอ่อนๆ พระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วค่ะ แสงเงินแสงทอง แล้วก็นี่เราก็ปิดไว้ก่อน วันนี้จะครบเครื่องหน่อยนะคะ มีทั้งเห็ดหอม มีทั้งกระเทียมดอง กระเทียมดองแล้วก็เอาแต่หัวเขาหน่อย เอาน้ำเขาออกไป กลัวจะหวานมาก แล้วก็มีสับปะรดแล้วค่ะ สับปะรดก็ใส่เป็นชิ้นไปเลย เปลือกไม่ต้องเอาออกก็ได้ ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้น <laughs> จะพาเพื่อนๆไปหน้าบ้านหน่อย ไปรับแสงแดดหน่อยนะคะ แสงเงินแสงทอง แดดอ่อนๆ อบอุ่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวปลายเดือนนี้ หลานสาวก็จะพาพี่สาวมาอีกแล้ว ลูกชายก็จะออกค่ายมาวันที่ 27 วันที่ 27 กลับเข้าค่ายวันที่ 5 นางเอกของช่องค่ะ <laughs> สดชื่นไหมคะ ชอบอากาศเย็นค่ะ อากาศร้อนเราก็อยู่ในห้องเรานั่นแหละ <laughs> <laughs> และนี่ยอดอะไรคะเพื่อนๆ นี่โหระพาของเราค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปกับก๋วยเตี๋ยว โหระพา เยอะแยะเลย แล้วนี่ยอดอะไรคะเพื่อนๆ นะคะ กินได้ไหมคะ เนี่ยค่ะ ยอดเขียวๆ อ้วนๆ เขียวๆ <laughs> โอ้ ก็ว่าหอมอะไร หอมโหระพา โอเคนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ